ไปที่แม่ฮ่องสอนครับท่านผู้ชม นาทีระทึก ระทึกจริงๆนะครับ เนี่ยภาพที่ท่านเห็นนี่ก็คือ ภาพของคณะพอสว ที่เดินทางไป ช่วยเหลือ พี่น้อง ชาวเขานะครับในถิ่นทุรกันดาร นะครับทีนี้ก็ถึงเวลากลับ กลับมาก็เจอ โอ้โหลำห้วยน้ำป่า นะครับใช้รถสูงๆไอ้โยงโยงโฟวินก็ออกไม่ได้ นะครับก็เลยต้องใช้เชือก นะครับมัด ฝั่งโน้นมามัดฝั่งนี้ ก็โรยมาตามเชือกนะครับก็เป็นนาทีระทึกขวัญระทึกใจจริงๆนะครับเกิดน้ำมันแรงๆแล้วไปถึงกลางทางแล้วไม่ไหวอะทำไงนะครับอันนี้เดชบุญว่า ไม่มีใคร ได้รับบาดเจ็บกันผู้สื่อข่าวเขารายงานเข้ามานะครับ ที่ทีมแพทย์ของพอสว ที่เดินทางเข้าไปบริการประชาชน ในโครงการครั้งที่ ยี่สิบสอง ในพื้นที่ตำบลเสาหิน อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็มีกำหนดเดินทางกลับในในวันนี้นะครับเช้าวันนี้ ก็ต้องเจอกับอุปสรรค เข้าอย่างจัง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝนตกลงมาอย่างหนัก นะครับส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก อย่างกระทันหัน ซึ่งคณะแพทย์ตามโครงการนะครับ ก็ได้ใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ไม่สามารถ มาได้เพราะว่ารถจมเลยนะครับก็เลยต้องถอยกลับไปตั้งหลัก จากนั้นก็ใช้เชือกนะครับใช้เชือกมัดกับต้นไม้ ดึงฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็ค่อยๆโรยตัว เนี่ยอย่างที่ท่านเห็นนะครับ โรยตัวเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่า นี่ทั้งหมดก็ใช้เวลาโอเป็นชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะออกมารอดรอดมาได้นะครับ อ่า แล้วก็สำหรับ ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนนี่ก็ เกิด ดินสไลด์ ถนนหลายสายต้องปิดนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลัง ช่วยกันนะครับ ช่วยกันเพื่อที่จะ เอาดินเอาหินออกในขณะที่เข้าไปในพื้นที่ ดินก็ยังสไลด์ถล่มลงมาให้เห็นกันจะๆอยู่นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการที่จะ กวาดเส้นทางเพื่อที่จะเปิดเส้นทางให้ใช้ ถนนได้นะครับ ซึ่งใช้เวลานานเหมือนกันเมื่อวานนี้นะครับที่อันนี้ที่แม่ฮ่องสอนครับ